ครับ
แสดงความยินดีด้วยครับสำหรับชัยชนะในไฟต์นี้
ครับผมครับ
นะพูดถึงเกมในวันนี้หน่อยครับเป็นไงบ้าง
ก็วันนี้อืดๆไปนะครับ เพราะว่าน้ำหนักปล่อยขึ้นมาต่อยครับ ก็มีอืดๆครับทำมั่ว
ปล่อยขึ้นมา อือหือ เกมในยกที่หนึ่งเราได้นับแปด
ๆครับ
เป็นไงบ้างตอนนั้นยังมั่นใจขนาดไหน
ก็มั่นใจครับ ตอนนั้นก็ว่าเราก็คุมเขาอยู่ครับเพราะว่าเราได้นับครับ
นะฮะ แต่ว่าดูน้องท่าทางเขาไม่แผ่วเลยอ่ะ
โอ้น้องเขาทนมากครับก็น้ำหนักเขาน้ำหนักไอ้ต่อยของเขาครับ
อือหือ จนมาถึงยกที่สอง
ครับ
ยกสองนี่รูปเกมนี่ตื่นเต้นมากขึ้นกว่าเดิม
ใช่ครับเขาเพราะว่าเขาก็น้องเขาเดินอัดครับเพื่อจะเอาคะแนนกลับ
ใช่ แต่เราก็บวกเปรี้ยง
ใช่ครับ เราก็กะบวกอยู่แล้ว
นะฮะ ได้นับแปดในยกที่สองนี่ตอนนั้นในใจคิดอะไร
ก็มั่นใจขึ้นกว่าเดิมครับ
อือหือ
แต่ น้องเขาก็ไม่หยุดเขาก็เดินใส่อย่างเดียว
อ่าฮะ
ครับ
หมดยกสองนี่ตอนนั้นคิดอะไรอยู่
ก็ ตอนนั้นก็เราก็มั่นใจอยู่แต่ว่าน้องเขาก็ไม่แผ่วแล้ว
ไม่แผ่วเลย มาถึงยกสามนี่ยิ่งยิ่งเดินหนักใหญ่เลย
ใช่ครับ ใช่ครับน้องก็เดินอัดอย่างเดียวครับแล้วก็เขาก็จะเอาคะแนนกลับครับ
หมดไหมยกสาม
หมดครับ หมดตั้งแต่ยกสอง
โอ้โหนะ
น้องก็ทนจริงครับ
นะฮะ
ครับยอมรับครับ
แต่ก็ประประคองตัวรอดมาได้
ใช่ครับประคองตัวก็เราเราได้นับสองสองนับคำมาอยู่ครับ
อือหือ
ก็ประคองตัวได้ครับ
ครับ ยกสามนี่คือทางทางทีมงานวางแผนนี่ไม่บวกนะหรือเปล่า
ครับใช่ครับก็รอดักครับดักต่อยอย่างเนี้ย
เราดักต่อยแล้วก็เป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้ด้วย
ครับ ใช่ครับ
นะครับงวดนี้ไม่ได้โบนัสสามแสนห้า
ครับ
จะได้ไหม
เสียดายครับเพราะว่าก็ต่อยกันมันเนี่ยครับแต่เสียดายเราไปติดถอยนิดหน่อยครับ
นั่นน่ะสินะ นั่นน่ะสินะฮะ
ครับ ก็ได้ครับเสียดาย
นะฮะในไฟต์ต่อไปวางแผนยังไงบ้างสำหรับวันลุมพินีน้ำหนัก
ก็ไฟต่อไปก็ขอเล่นสองครับเหมือนเดิมดีกว่าร้อยสิบห้าไม่ไหวครับ
นะ
ใหญ่ๆครับ
โอ้ใหญ่เกินไปมาร้อยสิบสองดีกว่า
ใช่ครับ
นะครับผมนะ มาถึงขั้นนี้อยากจะฝากอะไรถึงทีมงานบ้างฮะ หรือว่าอยากจะอยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษครับ
ก็ขอบคุณสารวัตรเชษครับที่คอยดูแลคอยสนับสนุนครับขอบคุณทางเกียรติเพชรครับ ที่เสนอรายการให้เป็นรายการนะครับ แล้วก็ ขอบคุณบอสชาตรีครับที่ให้ขึ้นมาต่อยวันลุมพินีครับก็ขอบคุณครับ
นะกับดวมเอ่อกับดวมเล็กเนี่ยที่มีดราม่าขึ้นมาคุณศึกมองยังไงฮะ
ก็ผมว่ามันธรรมดาก็ถ้าใครไม่กล้าต่อยก็ไม่ต้องต่อยครับ
อือหือ
ครับ
อยู่ที่ใจ
อยู่ที่อยู่ที่ใจครับ
นั่นนะครับผม
ครับ
ไฟต์นี้พอใจผลงานตัวเองแค่ไหนฮะ
ก็ไฟต์นี้ก็ไม่พอใจครับ หมดมั่วๆครับไฟต์นี้
อืม
ครับ
ไม่พอใจตรงยกสุดท้ายเลยใช่ไหมเรื่องเรื่องแรงด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่เรื่องแรงเรื่องเราก็ไปก้มไปถอยเยอะครับ
อืมคิดว่าถ้าได้ต่อยน้ำหนักร้อยสิบสองเนี่ยยกสามคิดว่าหมดไหม
ผมว่าไม่หมดครับผมว่าเขาน่าจะไปตั้งแต่แรกๆแล้วครับ
อืมเพราะว่าไฟต์ที่แล้วมันไม่ได้รู้อะไรเลยใช่ไหมเพราะว่า
ใช่ครับ
น็อกยกหนึ่ง
ใช่ครับ
ไฟต์ที่แล้วนี่ได้เงินสามแสนห้านี่ใช้หมดยัง
ยังครับฝากฝากไว้ด้วยครับผม
อืม อ่ะโอเคครับก็แสดงความยินดีด้วยครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับครับ